คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนการตัดสินใจลงทุน การซื้อขาย Forex และ ซี เอฟ ดี มีความเสี่ยงสูง ทาง วัน เทรดเดอร์ ดอท คอม ไม่มีส่วนในการชี้นำ แนะนำชักชวนให้ลงทุน และไม่มีการระดมทุนโดยเด็ดขาด สวัสดีค่ะ วันนี้ทาง one Trader จะมาพูดถึงวิธีการทำกำไรแบบง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก ด้วยทฤษฎี Dow Theory เป็นทฤษฎีพื้นฐานที่เกิดขึ้นมามากกว่า หนึ่งร้อย ปีแล้วค่ะ แต่ตอนนี้ก็ยังเป็นที่นิยมใช้กันอยู่ นักเทรดหลายๆคนนิยมใช้เพื่ออ่านกราฟหาจุดทำกำไรนั่นเองค่ะ เราจะใช้เครื่องมือ Trend Line ในการตีเส้นหาจุดสวิงของกราฟ สามารถเข้าใช้งานเครื่องมือในโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ โดยกดเข้าไปที่ Draw Trend Line ตรงแถบเมนูด้านบนค่ะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะอ่านกราฟทำกำไรด้วย Dow Theory เราต้องรู้จักเทรนของกราฟกันก่อนค่ะ เทรนของกราฟที่ใช้กับ Dow Theory เพื่อหาจุดเข้าทำกำไรมีด้วยกันอยู่ สอง เทรนค่ะ เทรนขาขึ้นหรือว่า Up Trend ก็คือการที่ลักษณะของกราฟมีราคาที่สูงขึ้นเรื่อยๆ เพราะมีความต้องการซื้อสินทรัพย์นั้นมากกว่าความต้องการขาย ส่วนเทรนขาลงหรือว่า Down Trend ก็คือการที่ลักษณะของกราฟมีราคาที่ต่ำลง เพราะความต้องการขายสินทรัพย์นั้นมากกว่าความต้องการซื้อนั่นเองค่ะ เมื่อเรารู้จักเทรนของกราฟแล้ว เราก็มาเริ่มดูเทคนิคการทำกำไรด้วย Dow Theory กันค่ะกรณีแรก กรณีที่กราฟมีแนวโน้มเป็นขาขึ้น จุด Swing High และจุด Swing Low มีแนวโน้มที่สูงขึ้น ให้เราหาจุด Swing Low เป็นจุดที่หนึ่ง จากนั้นหาจุด Swing High เป็นจุดที่สอง เมื่อราคาลงมาเป็น Swing Low จุดที่สาม รอให้ราคาพุ่งขึ้นไปจน Break out Swing High จุดที่สอง เราก็ตีเส้น Draw Horizontal Line เพื่อเอาไว้ดูกราฟแบบนี้ค่ะ แล้วเมื่อกราฟขึ้นเป็น Swing High จุดที่สี่เราสามารถ pending order ในจุดที่ใกล้เคียงกับจุดที่สอง แล้วตีเส้น Draw Horizontal Line อีกเส้น เพื่อวางจุด Stop Loss ในจุดที่สามค่ะ ต่อมาในกรณีกราฟมีแนวโน้มที่เป็นขาลง จุด Swing High และจุด Swing Low มีแนวโน้มต่ำลงเรื่อยๆ เราก็หาจุด Swing High เป็นจุดที่หนึ่ง แล้วลากหาจุด Swing Low เป็นจุดที่สอง เมื่อราคาขึ้นไปอีก จะเป็น Swing High จุดที่สามเราก็รอให้ราคาลงไปจน break out swing low จุดที่สอง เราก็ตีเส้น draw horizontal line เพื่อเอาไว้ดูกราฟ เมื่อราคากราฟลงไปจนเป็น swing low จุดที่สี่ เราก็สามารถ pending order ในจุดที่ใกล้เคียงกับจุดที่สอง แล้วตีเส้น draw horizontal line เพื่อวาง stop loss ในจุดที่สามค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับเทคนิคการทำกำไรด้วย Dow Theory ทฤษฎี Dow Theory สามารถนำไปใช้กับการเทรดได้ทุกระบบ นักเทรดทั่วโลกเลยเลือกใช้วิธีนี้ในการทำกำไรแบบง่ายๆ นักเทรดมือใหม่ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เช่นกันค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารจาก 1Trader อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ Channel 1Trader ด้วยนะคะ